สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเซลตุ้ยเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเซลตุ้ยจะพามาดูนะครับ วันนี้ก็จะเป็นรถนะครับในรุ่นส่วนของ2ประตูตัวเตี้ยนะครับ ในรุ่นเกรดตัว LDA นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ วันนี้นะครับเซลตุ้ยจะพามาดูนะครับ เป็นรถ คือลูกค้านะครับเอาไปใส่ตู้ทึบ1.80 เมตรนะครับ เพื่อที่จะไปวิ่งเคอรี่นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ราคารถนะครับ รวมสีบรอนซ์เงินนะครับ อยู่ที่ 705,000 บาทนะครับผมก็ราคาตัวนี้นะครับยังไม่ได้รวมค่าตู้ทึบ เพราะว่าส่วนของตู้ทึบนะครับเนาะลูกค้าได้เขาเรียกว่าไปใส่เองนะครับ เพราะว่าลูกค้าได้ติดต่อทางร้านเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ขับรถ ไปใส่ให้นะครับ เราก็ติดฟิล์มใส่กันสาดอะไรพวกนี้ให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าความสวยงามของรถตู้ทึบ ที่เป็นในรุ่นของ 2 ประตูที่เขาจะไปวิ่งเคอรี่นะครับ วิ่งแฟลตอะไรพวกนี้ นะครับเขานะครับตกแต่งอะไรกันบ้าง แล้วก็มีความสวยงามขนาดไหน หลายๆ คนถามว่าทำไมต้องเป็นตอนเดียวทำไมไม่เอาตอนเดียวทำไมต้องเป็น cab เพราะว่าในส่วนของ cab บางทีลูกค้าเขาอาจจะ ถ้าเลิกวิ่งเคอรี่เขาอาจจะไปใช้งานต่อได้นะครับ เพราะว่าแล้วก็ สามารถมีคนขึ้นถ้ามีเดินทางไกลๆอย่างเงี้ยเขาสามารถนอนในรถได้นะครับ เพราะในรุ่น cab ก็จะดีกว่านะครับ แล้วก็เขาเลือกใช้เป็นในรุ่นของ cab นะครับสำหรับวันนี้นะครับใครที่ดูอยู่รับชมอยู่ก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับแล้วก็ฝากกดแชร์คนละหนึ่งแชร์นะครับให้ช่องของเสี่ยวตุ้ยกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารนะครับในเรื่องของรถอีซูซุนะครับสำหรับวันนี้ใครสงสัยก็โทรมาที่เบอร์ 094 นะครับ 536 3330 นะครับ เดี๋ยววันนี้ไปชมกันเลยดีกว่าว่าเขาทำอะไรกันมาบ้าง เชิญเลยครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่นะครับ ส่วนของหน้ารถในรุ่นของตัว เขาเรียกว่าเป็น LDA นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดา คือเป็นเกียร์ กระปุกนะครับ ไม่ใช่เกียร์ออโต้เนาะนะครับ ตัวนี้จะเป็นใน LDA ตัวเตี้ยนะครับ ก็จะเป็นถ้าเขาเรียกก็จะเป็นตัว Space Cab นะครับผม แล้วก็ไปใส่เป็นหลังคาตู้ทึบแบบนี้นะครับ พร้อมที่ลูกค้าจะเอาไปวิ่งขนของเคอรี่ หรือว่าลูกค้าหลายคนที่เอาไปเขาเรียกว่าไปใส่เป็นรถขนของเป็นขายพวกเกี่ยวกับขนมต่างๆนะครับ หรือว่าบ้านเราเรียกเป็นภาษาว่ามือปืนส่งขนมนะครับ ตัวนี้เขาก็จะใส่เป็นตู้ทึบ cab ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้ใช้เป็นตอนเดียวมากเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันเลยดีกว่านะครับ ด้านหน้านะครับนี่ครับถ้าเป็นตาไฟโปรเจคเตอร์นะครับรถเป็นตาไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ก็จะมีไฟ daylight แบบนี้ เนี่ยครับสวยๆนะครับ แล้วหลอดไฟด้านในก็จะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับส่องสว่างนะครับ ในเวลากลางคืนมีลำแสงสีขาวชัดเจนนะครับ แล้วก็มาดูส่วนของด้านล่างลงมานะครับ ก็จะเป็นส่วนของไฟเลี้ยว ซึ่งจะเป็นส่วนของไฟกระพริบไฟผ่าหมากได้ด้วยสองข้างเห็นไหมครับเนาะแล้วก็มาดูส่วนของไฟตัดหมอกนะ ไฟตัดหมอกตัวนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของหลอดไฮโดรเจนนะครับไฟตัดหมอกมันจะมีอยู่2แบบนะครับก็จะมี1แบบไฮโดรเจน ซึ่งจะอยู่ในเกรดของตัว LDA ไม่ว่าตัวเตี้ยหรือตัวสูงนะครับแต่ถ้าไฟตัดหมอกตัวนี้เป็นหลอด LED นะครับมันก็จะเริ่มตั้งแต่รถเกรดตัว Z นะครับแล้วก็ตัว ZP นะครับรวมไปจนถึงตัว M นะครับซึ่งจะมีตัวส่วนของไฟตัดหมอกตัวนี้ นะครับ แล้วก็มาดูส่วนของกระจังหน้านะครับถ้าเป็นในรุ่นของ LDA นะครับก็จะมีส่วนของกระจังหน้าที่ชุบโครเมียมนะครับรวมถึงตัว Isuzu ด้วยนะครับ ก็จะเป็น2ชั้นแบบนี้นะครับเป็นเขี้ยวแบบนี้นะครับแล้วเราก็ทำการปิดกรอบป้ายให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ซึ่งเป็นกรอบป้ายของคิงยนต์เลยเป็นเลสนะครับเวลาที่ลูกค้าล้าง ก็ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับตัวนี้มันเป็นเลส แล้วก็มัน มีการ <laughs> อาจจะบาดมือได้นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูเนาะ ติดฟิล์มอันนี้ลูกค้าก็ให้ติดฟิล์มเป็นออกจากทำนองแบบดำนิดนึงนะครับก็เพราะว่ารถต้องใช้วิ่งส่งของกลางวันก็ถ้าเป็นดำๆหน่อยก็จะมีการแบบว่า เก็บความร้อน กันฉนวนได้ดีนะครับอันนี้ด้านข้างก็จะเขียนว่าเป็นตัว Space Cab นะครับสวยๆชุบโครเมียมจากโรงงานนะครับ แล้วก็มาดูส่วนของขอบล้อนะครับ ยางนะครับตัวนี้ยางก็จะเป็นยางส่วนของ Bridgestone นะครับขอบล้อก็คือเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับลายยางก็ สวยๆเงียบๆแบบนี้เลยนะครับจัดให้นะครับแล้วก็มาดูส่วนของล้อนะครับล้อจะเป็นขอบ16เนาะ ถ้าเป็นล้อเดิมในรุ่น LDA ตัวเตี้ยนะครับจะเป็นขอบ16นะครับ ยางก็เป็นยาง215/70เนาะ แม็กก็จะเป็นก้านตรงนะครับสีบรอนซ์นะครับแล้วก็เป็นการแบบนี้ถือว่าก็ไม่ได้แคบนะครับการเช็ดดูแลทำความสะอาดก็ง่ายนะครับแล้วก็เป็นสีที่แบบสะอาดตาด้วยนะครับแล้วก็ส่วนของน็อต จะเป็นน็อตที่ชุบโครเมียมจากโรงงานเป็นดุมตัวเนี้ยมันจะติดมากับตัวล้อแม็กของโรงงานเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับอันนี้ก็ทำการติดคิ้วกันศาสตร์เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ใส่ส่วนของจานรองมือเปิดนะครับแล้วก็รวมไปถึงจนตัวครอบมือเปิดชุบโครเมียมตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดู นี่ภายใน แคปก็เปิดอย่างนี้ เนี่ยครับก็คือกว้างขวางนะครับเห็นไหมเนี่ยครับ ก็ด้านหน้าก็จะเป็นเบาะคู่หน้าก็จะเป็นคนขับแล้วข้างคนขับแล้วด้านหลังก็จะมีส่วนของเบาะแคป นะครับซึ่งสามารถอาจจะใส่ของได้ด้วยหรือว่าเราจะนอนในนี้ก็ได้นะครับเวลาที่เราเดินทางไกลนะครับอันนี้ถ้าเป็นในรุ่นของเกรดตัว LDA นะครับก็จะมีส่วนของเห็นเส้นๆไหมเนี่ยตัวเนี้ย ก็จะเป็นส่วนของระบบไล่ฝ้านะครับตัวนี้มีระบบไล่ฝ้ามาให้นะครับใน F แล้วก็ภายในเบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะครับก็หน้าจอจะเป็นหน้าจอ7นิ้วนะครับเกียร์ธรรมดานะครับ ประมาณนี้นะครับในรุ่นตัว LDA นะครับกุญแจก็เป็นกุญแจส่วนของรีโมทแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีสัญญาณการขโมยเนาะ เดี๋ยวผมพาไปดูตู้ทึบกันนะครับก็คือหลังคาด้านหน้าก็จะมาประมาณนี้นะครับก็จะมาตกช่วงริมกระจกด้านบนเห็นไหม นะครับแล้วก็จะมีความห่างนะครับ ด้านบนเขาก็จะมีการดามเหล็ก นะครับเพิ่มความแข็งแรงนะครับสามารถใส่ด้านบนได้อีกเวลาที่ใส่ของด้านในนะครับอันนี้ก็จะเป็นก็เรียก นี่เห็นไหม เลสอย่างดีอันนี้ก็ทำการอุดให้หมดเลยนะครับรูน็อตรูที่ยิงซีไลน์นะครับก็อุด กันน้ำเข้า อันนี้เขาก็ใส่กระบะ liner ให้นะครับแล้วก็โดยการยิงซิลิโคนกันน้ำนะครับ เรียบร้อยนะครับสวยครับการเข้ามุมการเข้าเหล็กเนี่ยเห็นไหมเนียนๆเลย นี่นะครับด้านหลังก็ขนาดยางเท่ากันนะครับตัวนี้ไม่ได้ใส่เพลาไม่ได้ใส่อะไรเลยอันนี้เดิมๆนะครับเดิมๆไม่ได้ทำการใส่เพลาใส่แหนบเพิ่มเติมนะครับเนาะ อีกหลายคนถามผมว่าไอ้ตัวนี้มันคืออะไรนะครับซึ่งที่มันอยู่ข้างรถไอ้ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่เวลาเราเปิดประตูออกมาประตูหลัง ก็มันจะมาเข้าตรงนี้แล้วก็มี พอมันเข้าปุ๊บแล้วมันก็จะ เลื่อนลงมามันจะล็อกประตูซึ่งสังเกตเห็นหลายๆครั้งนะครับที่รถหลายๆคันรถตู้ทึบที่เนี่ยตัวนี้นี่เห็นไหมมันจะมีเดือยล็อก แล้วผมลองล็อกให้ดูก็ได้นะครับหลายๆคนที่เปิด ประตูไว้ด้านข้างแล้วทำไมเวลาขับรถไปมันถึงไม่ปลิวนะมันก็จะเป็นตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับแล้วก็มาดูส่วนของนี่ครับตู้ทึบ มันก็จะดูสูงๆหน่อยนะครับ1.80 เมตร เห็นไหมเนี่ยครับก็จะลักษณะนี้ นะครับก็จะมีส่วนของไฟด้านบนนะครับซึ่งก็จะ กระพริบพร้อมกันกับไอตัวไฟผ่าหมากตัวนี้นะครับ เป็นไฟฉุกเฉินนะครับแล้วก็มีอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นส่วนของ ไฟเบรกนะครับ ไม่มาให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ ออสนะครับ ตู้ตัวนี้ก็จะเป็นของช่างออสนะครับ ก็อยู่แถวจอหอเนาะ เนี่ยครับอันนี้ถ้าเป็นในรุ่นของตัว LDA ก็จะมีส่วนของกันท้ายมาให้ไฟท้ายก็จะเป็นแบบรมดำนะครับครอบรมดำตัวนี้รถก็จะมีกล้องเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลองเปิดกัน อย่างแรกเวลาเปิดนะครับเราก็หมุนอันนี้ขึ้น แล้วก็ดันปุ๊บดึงออกมา ปล่อยอันนี้เราก็หมุนขึ้นมันก็จะมีล็อกของมัน มันจะไม่หมุนกลับนะครับเราก็ยกขึ้น ปุ๊บ ดึงออกมาอันนี้นะครับมันก็จะมีเดือยตัวล็อกเห็นไหม เห็นไหมนี่เห็นไหม อันนี้เราก็เปิดออกมาปุ๊บ ภายใน นี่ ภายในเขาก็มีการบุส่วนของ ผนังก็จะเป็นส่วนของไม้อัดบางทีก็จะเก็บความร้อนความเย็นได้นะภายในก็มีการเดินโค้งหลังคาที่สวยนะครับมีการดัดเข้าโค้งเข้ารูปนะครับแล้วก็มีหลอดไฟให้เพราะว่าบางทีถ้าเราขนของมากลางคืนเอาขึ้นของขึ้นอะไรกลางคืนอย่างเงี้ยเราก็สามารถเปิดไฟตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อ มีความสว่างในรถนะครับอันเนี้ยก็เขาก็ใส่กระบะ liner ให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็ยก ส่วนของตู้ทึบตัวเนี้ยเข้ามาวางนะครับนี่แข็งแรง เนี่ยครับโอเคนะครับตรงนี้กระบะท้ายเราก็สามารถเปิดได้ เนี่ยครับกว้างกว้างเลยนะครับก็ใส่ของได้เยอะเลยแหละนะครับใครบอกว่าแคบแคบไม่ได้แคบเลยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาจะใส่เป็นตัวแคบหรือว่าตัวไหนแคบไม่ได้แคบนะครับด้านบนเราก็สามารถใส่ของได้เพราะว่าเขาทำเป็นเชื่อมตัวรองหลังคาเหล็ก ซึ่งรับน้ำหนักได้นะครับ นะครับซึ่งตัวนี้ถามว่าจะบรรทุกได้เยอะไหมก็บรรทุกได้เยอะแต่ก็ไม่หนักเท่าตัวเพลาลอยนะครับเพลาลอยก็จะได้ประมาณ 5-6 ตันนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็จะอาจอยู่ตันหนึ่งนะครับเพราะว่าไม่ได้เสริมแหนบก็นิดๆตันนิดๆนะครับเดี๋ยวผมลองล็อกให้ดูที่ผมบอกว่าที่เปิดไป เปิดปึ๊บ เนี่ยครับเห็นไหม มันจะมีตัวล็อกตัวนี้อย่างที่ผมแจ้งเราก็ดันมา ปึ๊บนะครับหลายคนที่ถามโอ๊ยกล้องมองไม่เห็น นี่มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหม มันก็จะเกาะลงล็อกตรงนี้แล้วเนี่ยเห็นไหม เราออกเราก็ดันขึ้น เราก็ดันขึ้นเข้าใจไหม เราก็ดันขึ้นปุ๊บ ปลดล็อกแล้ว นี่ก็ออกเรียบร้อย นะครับก็ตัวนี้นะครับเวลาปิดเราก็ปิดปกติเราต้องปิดพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวมือนึงผมถือกล้องด้วย เราก็จะปิดเพราะว่าพร้อมๆกันแต่ว่าตัวนี้จะเข้าก่อนเพราะเห็นสังเกตเห็นไหมไอ้ตัวนี้มันจะไม่มีตัวปิดแบบนี้ เขาเรียกว่า กันเนี่ย ปึ๊บเข้าไปมันก็จะมีล็อกของมันด้านบน เห็นไหมปึ๊บ แล้วก็ดันเข้าไป นะครับแล้วก็เราก็ปิดตัวนี้เข้าไป เนี่ยครับ มันก็จะสนิทแบบนี้เราก็ ทำการกดเข้าไปนะครับแล้วก็ ดึงนะครับอันนี้ ปิดก็ลักษณะนี้เราก็ปิดพร้อมๆกันได้นะครับ ก็นี่นะครับสำหรับ ส่วนของรถแคปนะครับตู้ทึบวิ่งงานนะครับก็ เบ็ดเสร็จก็ถามว่าตอนนี้ลูกค้าเขาไปใส่ตู้ทึบมาเองนะครับซึ่งเขาไปจ่ายตังเองเขาถามลูกค้าลูกค้าบอกอยู่ประมาณ 22,000 นะครับตัวนี้ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจหรือว่าอยากจะออกรถก็ทักมาสอบถามได้หรือว่าจะตีเทิร์นรถรุ่นเก่าผมก็รับตีเทิร์นทุกรุ่นนะครับก็ส่งรูปมาให้ผมดูได้นะครับว่าจะเอาเป็นรุ่นไหนนะครับหรือว่าจะเอารุ่นไหนมาตีเทิร์นก็ทักหาผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากเพจของเซลตุ้ย 100% คิงยนต์สาขาพิมายด้วยเนาะแล้วก็ฝากติดตามบนช่อง YouTube ด้วยฝากกดติดตามเยอะๆนะครับแล้วก็ถ้าเป็นเพจ Facebook เลยอยากสอบถามโดยตรงก็เซลตุ้ย 100% คิงยนต์สาขาพิมายนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับแล้วก็ดูแลสุขภาพลูกค้าทุกท่านให้ดีด้วยนะครับช่วงนี้อากาศเย็นนะครับด้วยความห่วงใยจากเซลตุ้ย 100% นะครับสวัสดีครับ